เพิ่งนึกออก ลืมทากันแดด สวัสดีจ้า พี่ยังไม่มาเนาะ คุณแม่ของน้องฝึกงานซื้อมาให้ฮะ ขอบคุณมากนะฮะ กูไม่เคยจับพาย S&P ที่กำลังร้อนๆแบบนี้มาก่อนเลย พร้อมเดินทางแล้วใช่ไหม ชิ้นที่ 4 แล้วข้าวเช้ายังไม่ได้กิน อ้าวบันไดพิษถึงแล้ว ว้าวคือเป็นแคปซูลเนี่ย ถ้ากดมาปุ๊บแล้วโยนลงพื้นอ่ะ มันจะกลายเป็นเนี่ย ยานพาหนะ พันนี้เลมอนแก้วใหญ่ครับผม เฮ้ยเขาทำน้ำแข็งเหมือนมากอ่ะ เฮ้ย
โอ้จริงว่ะ
เขาทำน้ำแข็งอะคริลิกที่ไหนวะเนี่ย
น้ำแข็งจริงไอ้สัส
อ้าวเหรอ นี่ก็ได้มั้งอร่อยว่ะ มันจะอร่อยพอๆกันแหละมั้ง แค่ 20 บาทเองนะอร่อยหล่อมากเลยแค่นี้เอง มาจนได้นะคาคารอต
เดี๋ยวนะปกติเมฆสีทองเขาต้องให้คนดีไม่ใช่เหรอ คนที่เหี้ยอย่างมึงไม่น่าขึ้นได้นะ
มึงอยากขึ้นไหม
อยากแต่ขึ้นไม่ได้ดูนอ่านป้ายด้วย
กูมีวิธี
ฮะ
ตัดขาซะ
กูว่าแล้ว เออเดี๋ยวนะ
ซอยเซยนกคุมลีนกคุมลีบินคำไปเตย ซุ่มลมกระเทยเพื่อเพียงแค่เธอนี่ hit me up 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 all night คิวเหรอ
กูว่าใช่
เออ ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวต้องไหวแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยทางเลือกสุดท้าย พรุ่งนี้ประชุม10 โมงเช้ารีบนอนแล้วกัน ฝันดีครับผม